สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพระสมเด็จ พุฒาจารย์โตเขาเรียกรูปเหมือนแต่เนื้อเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อว่านนะสวยเนื้อสวยมากๆเนื้อคล้ายๆกับมันปูเลยเนื้อ ทำเนื้อสวยมากแต่ไม่รู้ว่าวัดไหนนะแต่ข้างหลังนี่มียันห้ายันห้าแล้วก็เสริมด้วย เป็นภาษาบาลีที่ณชาลิติน่าจะใช่นะผมผมอ่านนะ ผมอ่านที่เหมือนภาษาไทยก็คือณชาลิติ แต่เป็นรูปหล่อ รูปรูปเหมือนมียันหนึ่งสองสามสี่ ข้างหน้าจะมียันสี่อันผมเคยเอาลงไปละครั้งนะ อันเนี้ย เพราะว่าเนื้อจะสวยมากๆแต่ผมเองเนี่ยไม่ไม่รู้วัดไหน แต่เป็นรูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตพรหมศรีการ การทำออกมาในสวยมากๆละเอียดมากคมมากเนื้อก็สวยมาก นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะวัด อันเนี้ยที่เขาทำเนี่ย ทำด้วยความตั้งใจจริงๆและคมชัดชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็สวย เป็น สมเด็จจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นั่งสมาธิ นะครับปางสมาธินะครับ อยู่บน โต๊ะขาสิง นะครับ ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วอันนี้นะ แต่อันนี้จะสวยแล้วก็นูนออกมาเลยนะเขาจะนูนออกมา นูนออกมาเท่าองค์เลยอะ คือแบบแบบนูนออกมาเลย สามมิติเลย นะฮะ แล้วก็สวยงามมากๆสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นะครับก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะก็เท่าพระสมเด็จ แต่เวลาถ้าจะเลี่ยมกรอบหรืออะไรเงี้ยต้องใช้กรอบหนาๆเลยเพราะเขาไม่ได้บางองค์นี้จะจะนูนออกมาเลย นูนออกมาเป็นมิลเลยอะ นูนออกมาเยอะมากๆนะฮะแล้วก็สวย เนื้อสวยคมชัดทั้งยันทั้งอะไรต่างๆคมชัดหน้าตาคมชัดมากสวยมากๆนะฮะ เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดูลองดูชัดๆแล้วก็ลองดู นะครับถ้าสนใจก็ลองพิจารณาดู นะครับศึกษาดูถ้าชอบก็ติดต่อมาหรือดูตามที่ผมลงไปก็ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ